ครับผมสวัสดีทุกช่วงเวลานะครับมาเจออีกครั้งหนึ่งใน Ananmoney นะครับผมหลายคนที่ซื้อ Ondo ไปนะผมก็ซื้อ Ondo นะบอกไว้ก่อนนะครับผมซึ่งแน่นอนที่สุดนะครับผมซื้อใน Algo นะครับผม วิธีการก็ในเอกสารทั้งหมดนะครับผมก็จะมีการรายละเอียดทั้งหมดนะครับบอกเป็นยกเว้นค่าธรรมเนียมอะไรนู่นนี่นั่นนะครับผมแล้วก็ติ๊กไปแล้วก็กดซื้อนะฮะทั่วไปครับปกตินะฮะ คือการโอน Algo อ่ะเข้าไปสู่ในระบบนะครับผม CoinList เนี่ยซึ่งผมไม่ค่อยเก็บเงินใน CoinList เยอะนะครับผมถ้าไม่ซื้อของจำเป็นจริงๆหรืออยากจะซื้อนะครับผม ต้องบอกไว้ก่อนนะบางทีเนี่ยมันก็อาจจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างน่าหงุดหงิด ใช้คำว่าหงุดหงิดลิ้นทางกันแน่เลย น่าหงุดหงิดใจเล็กน้อยนะครับผมแต่ผมบอกนะครับบอกไว้ก่อนนะว่าอันนี้อยู่ที่ความชอบของคุณนะครับไม่ใช่เป็นการบังคับให้คุณซื้อหรือว่าอะไรก็ตามนะเพราะว่ามันมีเวลาในการที่จะปล่อยออกมานะครับผมซึ่งเอาจริง เชื่ออะไรเนี่ย เดี๋ยวเปลี่ยน Algo เป็น USD ป่ะวะเนี่ย ค่อนข้างน่าหงุดหงิดใจนะครับผมเป็นคนที่ รำคาญเกี่ยวกับการที่จะเปลี่ยนเหรียญให้กลายเป็นอีกเหรียญหนึ่งเพื่อซื้อนะครับเปอร์เซ็นต์แม่งเยอะเกินนะครับผมบางทีเสียเปอร์เซ็นต์แล้วไม่คุ้มนะครับ Confirm Submit นะครับผมปกติทั่วไปครับเรียบร้อยครับ Ondo Token Sale Purchase Pending แล้วนะครับผมตอนนี้ก็รอ เหรียญได้รับนะครับผมจ่ายจัดไป15นะฮะแล้วก็จะได้ Register นะครับผมในช่วงเวลา Register ไปแล้วนะครับช่วงเวลาก่อนนะครับผมก็ตอนนี้ก็จะรอ purchase อัตโนมัตินะครับผมทั้งหมดก็ payment ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ view payment เสร็จเรียบร้อยก็จะ เรียบร้อยนะฮะไม่มีอะไรที่ดูยุ่งยากขนาดนั้นนะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยเกี่ยวกับเงินฝากที่เกิดขึ้นนะครับผมจะมีเวลาจนถึง18พฤษภาที่จะถึงนะครับผมแน่นอนที่สุดว่าถ้าเราไม่ได้จัดการไปนะฮะผมคุณก็อาจจะชิบหายได้นะครับผมซึ่งแน่นอนที่สุดเราจะได้รับโทเค็นเมื่อไหร่นะครับโทเค็นจะมีการขายโทเค็นระยะเวลา12เดือนนะครับตั้งแต่วันที่1มิถุนายนนะครับผมโดยมีระยะเวลาเผยแพร่6เดือนหลังจากนั้นนะครับผมนั่นก็โอเคสำหรับตัวเรานะครับพอสมควรนะซึ่ง ตรงๆนะโครงการนี้เป็นโครงการที่ผมรู้สึกผมชอบเป็นพิเศษนะครับเพราะอะไรครับผม บอกก่อนนะไม่ใช่ให้ซื้อตามนะเว้ยอันนี้ต้องเข้าใจก่อนนะเพราะว่าตัวนี้เป็นคนตัวที่ผมอยากซื้อเองนะครับผมแล้วก็ไม่ได้เป็นตัวที่อยากให้คุณซื้อตามผมนะครับ ผมชอบเป็นพิเศษของผมนะฮะ คือในรอบ Inactive อ่ะมันได้ไปประมาณ24ล้านดอลลาร์นะครับผมแล้วก็ ปัจจุบันนี้นะครับผมที่สามารถที่จะมองได้คือ เหรียญนะครับผมที่เป็น total token นะครับผมที่เกิดขึ้นก็มีประมาณ 10,000 ล้านเหรียญนะครับผมซึ่งดูว่าเยอะไหมผมมองว่าเป็นเรื่องเป็นอะไรที่ไม่ค่อยเยอะนะครับผมสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับผมที่ผมมองนะครับผม ก็คือไอตัว partner นะฮะที่น่าสนใจนะบางตัวนะครับผมซึ่งแน่นอนที่สุดว่า เรามันอาจจะไม่ได้แข็งแกร่งขนาดนั้นหรอกแต่สิ่งที่มันทำให้ดูแข็งแกร่งนะครับผมคือไอ้นี่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ดูไหนฟะ สิ่งที่ดูแข็งแกร่งนะครับผมในส่วนของ roadmap ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งที่มันจะเข้าไปในส่วนของ รูปแบบที่มันเป็นทั้ง traditional นะครับผม finance นะครับผมแล้วก็ ตัว decentralized exchange นะครับผมซึ่งอันนี้แหละที่เป็นอันหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยน่าสนใจนะแต่แน่นอนนะฮะผมบอกไว้เลยนะว่า ราคาของโทเค็นแม่งเนี่ยอาจจะไม่ใช่ราคาที่ดีนะครับผมแบบโอ้เวอร์วังอลังการสุดยอด เจ๋งกูดเวอร์เวอร์ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับผมบางทีหลายคนเข้าไปแล้วแบบว่าราคาจาก 0.05 เนี่ยอาจจะเหลือ 0.005 0.00 ก็ได้นะ ตอบไม่ได้ แต่ ผมชอบนะครับผม back ของมันนะแต่ Coinbase น่าจะไม่รอดแล้วล่ะนะในปัจจุบันนี้มันขาดทุนเยอะนะครับผมแต่การลงทุนในครั้งนี้เนี่ยผมมองถึงรูปแบบที่เกิดขึ้นในอนาคตของมันนะครับผมซึ่งอาจจะล้มเหลวก็ได้นะเพราะบางโปรเจกต์ที่ออกมาในตัว CoinList นะครับผมหลายโปรเจกต์ก็ล้มเหลวได้เหมือนกันนะครับผมซึ่งตอนนี้กำลังรอ ดำเนินการอยู่นะครับผม ซื้อแบบ ขั้นต่ำของมันนะครับผมบวกลบประมาณนี้แหละไม่ได้ซื้อเยอะขนาดนั้นนะครับเพราะว่ารู้สึกว่าไม่ได้จำเป็นต้องซื้อเยอะขนาดนั้นสำหรับตัวผมนะครับ ซื้อเสร็จก็รอไปนะครับผม รอคอยเธอมาแสนนาน ฮะเรียบร้อยแล้วครับผมเราเปลี่ยน USDC เรียบร้อยแล้วแล้วก็ซื้อ Algo มันน่าจะเรียบร้อยในไม่ช้านะเท่าที่ผมดูนะครับผม ซึ่ง ไม่ใช่ซื้อ Algo ซื้อ Ondo มาเรียบร้อยแล้วครับ Ondo มาเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็รอ pending แป๊บนึงนะครับผมอาจจะช้าไปสักนิดนึงสำหรับใครที่เข้ามานะครับผมแล้วก็เอาจริงนะครับในการ withdraw นะครับผมมันค่อนข้างช้ามากนะครับผมคือ withdraw ของตัว Binance มาเนี่ยมันเร็วนะแต่พอจะถึงในส่วนของ Algo นะครับผมเอาในส่วนของ CoinList นะมันก็จะช้านะผมเพราะว่าระยะเวลาในการใช้งานของมันก็ค่อนข้างที่จะไม่ได้เร็วอย่างที่เราคิดและคาดหวังไว้นะครับผมอันนี้ก็ต้องเป็นอันหนึ่งที่อยากให้ทุกคนระมัดระวังตัวเองสักนิดนึงนะครับผมในการเข้าถึงนะครับผมเหรียญอะไรก็ตามนะฮะผม ซึ่งแน่นอนที่สุดนะครับผมในส่วนเวลาที่ เหรียญปล่อยออกมานะครับผมถ้าราคามันพุ่งเท่าไหร่นะครับเราก็จะเตรียมตัว ปล่อยขายนะครับผมซึ่งอันส่วนนี้เป็นส่วนที่ผมชื่นชอบเป็นพิเศษนะครับผม อันนี้ก็รอนะฮะรอ น่าจะไม่ได้มีอะไรแล้วเดี๋ยวเขาเสร็จแล้วเขาส่งคำยืนยันมาให้เรานะครับผมแค่นั้นเองก็ไม่ได้มีอะไรแล้วนะครับผม ก็คิดว่าตรงส่วนนี้น่าจะจัดการเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับใครที่ ติดตามคือ CoinList อ่ะมันไม่ได้ต้องบอกก่อนนะมันไม่ได้ดีขนาดที่ว่า perfect นะครับผมแต่มันเป็นอันนึงที่ถ้ามีเหรียญไหนน่าสนใจผมก็จะมาลงกันไว้หน่อยนะฮะอย่างน้อยที่สุดผมก็ คือซื้อติดไว้บ้างอ่ะสำหรับตัวผมนะเพราะว่าบางโปรเจกต์เนี่ยเป็นโปรเจกต์ที่เราอาจจะขี้เกียจตามนะครับผมบางโปรเจกต์เราอาจจะดูว่าเป็นโปรเจกต์ที่น่าสนใจแต่อาจจะ เข้าตลาดช้านะครับผม ก็แน่นอนนะครับผมย้ำเสมอนะว่าอันนี้ไม่ใช่คำแนะนำทางการเงินนะเพราะอย่างน้อยที่สุดอ่ะ คือตัวโทเค็นตัวนี้เนี่ยมันยังไม่ได้ถูกเอามาใช้จริงนะครับผมมันอาจจะไม่ได้ดีอย่างที่เราคิดนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมป้อมสวัสดีครับที่ซื้อไว้เนี่ยเพราะว่า